กัมพูชาไม่ใช่แค่ดินแดนของประวัติศาสตร์ แต่ยังมีสถานที่พิเศษที่รอให้คุณได้พบมัน แหล่งรวมสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดว่าจะได้สัมผัส พร้อมบริการทริปส่วนตัว ดูแลคุณแบบ VIP ที่จะพาคุณไปสัมผัสสถานที่ทางวัฒนธรรม และแลนด์มาร์คสำคัญของกัมพูชา สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความยิ่งใหญ่ เกาะซองซา มาลดีฟแห่งกัมพูชาที่จะทำให้คุณหลงใหลในความงามของธรรมชาติ และไม่พลาดกับปราสาทนครวัด อันอลังการที่เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แล้วไปลิ้มรสอาหารชาววังเลิศหรู ระดับมิชลินสตาร์ ล่องเรือสัมผัสวิถีชีวิตริมแม่น้ำโขงที่ยังคงงดงาม รักษาธรรมชาติไว้อย่างดีเยี่ยม nightlife แสงสีเสียง ยามค่ำคืนในกัมพูชาจะทำให้คุณประทับใจจนลืมไม่ลง และเมื่อคุณต้องการความตื่นเต้น เปิดประสบการณ์สุดหรู ในคาสิโนระดับโลกที่ Naga World ที่ที่โชครอคุณอยู่ Edo Group ท่องเที่ยวแบบพรีเมียม เดิมพันความฝันที่กลายเป็นจริง